เคยได้ยินคำว่าไข้หัวลมกันไหมคะ และสงสัยไหมว่ามันคือไข้แบบไหน มันเกี่ยวอะไรกับลมไหม แล้วมันมีผลกับเรายังไง มา เม้าท์กัน คนโบราณนะคะ เขาจะเรียกโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าการเจ็บป่วยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไม่สบายกายไม่สบายใจ อะไรก็ตามค่ะ ที่มันขาดสมดุลนะ เขาจะเรียกรวมๆกันทั้งหมดเลยว่าไข้นะ ทีนี้ประเทศไทยเรามีสามฤดูใช่ไหมฮะ มีร้อน มีฝน มีหนาว บางคนบอกมีหนาวจริงเหรอ ถึงมันจะไม่มีอากาศหนาวนะคะ แต่ว่าเราก็ยังมีลมนะ ที่พาเอาไอเย็นเข้ามาหาเรานะคะ ไอรอยต่อของแต่ละฤดูอะค่ะ อย่างเช่น ฤดูร้อนไปต่อฤดูฝน ฤดูฝนไปต่อฤดูหนาว รอยต่อของแต่ละฤดูนี่แหละที่เขาเรียกกันว่าหัวลมนะคะ เพราะฉะนั้นไข้หัวลมมันก็หมายถึงอาการไข้หรืออาการที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายที่เกิดจากฤดูที่เปลี่ยนแล้วร่างกายปรับตัวไม่ทัน เอาใหม่นะ อาการเจ็บป่วยที่เกิดจากฤดูที่เปลี่ยนแล้วร่างกายปรับตัวไม่ทัน ปัจจัยแรกคือฤดูเปลี่ยน อันนี้เราควบคุมมันไม่ได้ อันที่สองคือร่างกายปรับตัวไม่ทัน อันนี้เราดูแลมันได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่า รอยต่อของฤดูหรือหัวลมเนี่ยมันทำให้เราเจ็บป่วยยังไงบ้าง มาดูที่รอยต่อแรกนะคะ ฤดูร้อนไปต่อฤดูฝนนะ ฤดูร้อนอากาศมันก็ร้อนแล้วก็ร้อนแล้วก็ร้อนร้อนมากถึงมากที่สุดถูกไหมฮะ อุณหภูมิข้างในตัวเราก็ร้อนเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะร้อนจากพฤติกรรมของเรากินอาหารที่กระตุ้นความร้อนหรือว่าทำงานหนักพักผ่อนน้อยเครียดพวกนี้เกิดความร้อนในร่างกายขึ้นทั้งนั้นนะคะ ร่างกายก็พยายามที่จะระบายความร้อนออกมาข้างนอก มีลมมีฝนเข้ามาเกี่ยวข้อง ความชื้นในอากาศมันมีมากขึ้นนะคะ บวกกับมีทั้งลมด้วย จะพูดอยู่เสมอนะคะว่าร่างกายของเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ข้างนอกลมเยอะ ข้างในตัวเราก็ลมเยอะเหมือนกัน คนที่มีปัญหาในเรื่องของระบบย่อยอะค่ะ เวลาที่ฝนตั้งเค้าฟ้าครึ้มๆอย่างเงี้ย คนพวกเนี้ยจะท้องอืด มีลมเยอะเต็มท้องไปหมดเลย เพราะฉะนั้นไข้ในช่วงนี้มันจะเกิดจากลมที่มีความร้อนแล้วก็มีความชื้นเข้ามาด้วย ก็จะเป็นอาการไข้ หนาว กระอักกระอ่วน เบื่ออาหาร จุกเสียดแน่นท้อง เจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะ อันนี้เราอาจจะใช้อาหารรสเผ็ดร้อนเข้ามาช่วยในการเคลื่อนลมของเราได้นะคะ แล้วก็ให้ไปควบคุมหรือว่างดอาหารที่มีฤทธิ์เย็นแล้วก็ย่อยยากทั้งหลาย ต่อไปนะคะจะเป็นลมฝนที่ไปต่อลมหนาวนะคะ ความชื้นในอากาศที่มันอยู่ข้างนอกในหน้าฝนน่ะมันก็มีเยอะนะคะความชื้นในตัวเราก็มีเยอะเพราะว่าร่างกายจะต้องปรับสภาพให้เข้ากับเข้ากับข้างนอกเพื่อที่จะรักษาสมดุลแล้วก็ไม่ป่วยถูกไหมทีนี้พออากาศมันเริ่มแห้งนะคะน้ำในตัวเรามันก็จะแห้งลงแล้วก็งวดลงด้วยก็เท่ากับว่าในหน้านี้ในฤดูนี้เราจะมีปัญหาในเรื่องของระบบน้ำเสมหะจะมาก่อนนะคะเสมหะจะมากขึ้นจะเจ็บคอหายใจไม่สะดวกนะคะแล้วก็จะรู้สึกปวดตามข้อเพราะว่าน้ำที่มันอยู่ในข้อก็จะน้อยลงด้วยแห้งลงไปด้วย บวมตามข้อมือเท้าเย็นนะคะแล้วก็พวกที่มีอาการของภูมิแพ้ก็จะกำเริบขึ้นได้ในหน้านี้เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นฤดูของการขยายพันธุ์ของดอกไม้นะคะพวกเกสรดอกไม้มันก็จะฟุ้งกระจายเต็มหมดนะคะทีนี้วิธีดูแลตัวเองในช่วงนี้ก็คือจิบน้ำให้มากขึ้นงดอาหารที่มีฤทธิ์เย็นรสหวานมันเค็มเพราะว่าพวกนี้ไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างเมือกนะคะเมือกก็คือเสมหะนั่นเองถ้ากินอาหารที่มีรสชาติประมาณนี้เยอะๆในช่วงนี้หรือช่วงไหนก็ตามค่ะนะมันก็จะทำให้เรามีเสมหะเพิ่มขึ้นเหมือนกัน หัวลมสุดท้ายนะคะลมหนาวที่ไปต่อหน้าร้อน จากเดิมที่ร่างกายกำลังรักษาอุณหภูมิก็คือรักษาความร้อนเอาไว้เพื่อที่จะไปต่อสู้กับอากาศหนาวข้างนอกอยู่ความร้อนก็เข้ามา ร่างกายก็พยายามที่จะระบายความร้อนตัวเองออกไปเพื่อที่จะรักษาสมดุลแต่ก็ไปชนกับอากาศข้างนอกมันก็เลยตลบอบอวนไปด้วยความร้อนเพราะฉะนั้นไข้ที่เกิดในช่วงฤดูนี้ ก็จะเป็นไข้ที่เกิดจากความร้อนเป็นหลักมีร้อนในกระหายน้ำปวดหัวตัวร้อนตาแดงปากแห้งคอแห้งเจ็บคอบ่อยๆหรือว่าตัวตึงๆรวมทั้งมีท้องเสียด้วยใช้อาหารรสจืดเย็นค่ะแล้วก็เลี่ยงอาหารที่มีความมันหรือว่าย่อยยากนะคะเพราะว่าอาหารพวกนี้ร่างกาย จะทำการย่อยนะมันใช้พลังงานมากแล้วมันก็กระตุ้นให้เกิดความร้อนรวมทั้งกระตุ้นให้เกิดการอักเสบได้มากขึ้นด้วยสำหรับยาตำรับนะที่ใช้ได้ดีแล้วก็ควรที่จะมีติดบ้านเอาไว้เลยนะคะสำหรับไข้สามฤดูหรือว่าไข้หัวลมของเราเนี่ยนะก็จะมีจันทลีลาค่ะ ประสะจันแดงหรือว่ายาเขียวหอมสามตัวนี้นะควรมีติดบ้านเอาไว้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปหยิบยากินนะคะคนโบราณเขามีวิธีการดูแลตัวเองด้วยอาหารค่ะจะว่าไปแล้วนะคะอาหารไทยเป็นอาหารที่สร้างภูมิคุ้มกันได้ดีที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นต้มยำแกงอย่างเงี้ยเครื่องแกงหรือว่าพริกแกงเนี่ยนะคะก็เท่ากับว่าเป็นยาดีๆของเราหม้อหนึ่งนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำพริกต่างๆนะคะ ดีที่สุดก็คือพยายามกินอาหารแบบไทยๆนะ หรือว่าอาหารพื้นถิ่น แล้วก็เน้นผักผลไม้ประจำถิ่นนะคะ หรือว่าผักผลไม้ตามฤดูกาล แต่เดี๋ยวนี้ก็ดูยากหน่อยเนาะ เพราะว่าผลไม้นอกฤดูกาลมันเยอะมากเลยนะคะ เอ่อ เน้นกินผักพื้นถิ่น ผลไม้พื้นถิ่น เพราะอะไร เพราะว่าผักผลไม้พวกนี้นะคะ เขาจะมีความเชื่อมโยงกับสภาพแวดล้อมภูมิประเทศภูมิอากาศ แล้วก็ปรับสภาพตัวเองให้เติบโตแข็งแรงขึ้นมาเป็นผักให้เรากิน เพราะฉะนั้นถ้าเราได้กินผักผลไม้ในพื้นถิ่นตรงนั้นนะคะ เท่ากับว่าเราได้กินกลไกการปกป้องตัวเองตามธรรมชาติเข้าไปด้วยนะ ร่างกายเราก็จะ เอาไปใช้แล้วก็เลียนแบบกลไกการป้องกันตัวเองตามธรรมชาติแบบนี้เหมือนกันนะคะ และที่สำคัญวัตถุดิบก็หาง่ายด้วย แต่ต้องให้แน่ใจนะว่าต้องไม่มียาฆ่าแมลงนะคะ อย่างหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวอย่างเงี้ย เอ่อ เรื่องที่จะมาเป็นปัญหาของเราก็คือเสมหะถูกไหมคะ แล้วก็ลมนะ มะขามนะคะ ก็จะมาแตกยอดอ่อนตอนหน้าฝน แล้วก็จะได้กินฝักตอนหน้าหนาวพอดีนะ แล้วก็ใบมะขามเนี่ยมันก็มีสรรพคุณที่จะช่วยขับลม หรือว่าจัดการกับเรื่องของเสมหะแก้หวัดได้ดีด้วยนะคะ หรือจะเป็นดอกไม้ที่เราเห็นร่วงอยู่เต็มทางเท้าเลย บางคนอาจจะไม่สนใจนะคะ ดอกปีบรู้จักกันไหมเอ่ย จะออกดอกตอนช่วงปลายฝนต้นหนาว ดอกปีบจะดูแลเรื่องปอด เรื่องหืดหอบ อาการทางที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจทั้งหลายนะคะ เห็นไหม ธรรมชาติเขาก็จะจัดสรรทุกอย่างมาให้เราอย่างลงตัวแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเนาะ ธรรมชาติคือดินน้ำลมไฟ ร่างกายของเรามันก็คือดินน้ำลมไฟเหมือนกัน แต่เรามีออปชั่นเสริม เรามีจิตวิญญาณค่ะ ก็คือสติปัญญา ก็คือตัวรู้ เพราะฉะนั้นเราดึงตัวรู้ในตัวเราเนี่ยนะคะ ออกมาเรียนรู้ธรรมชาติภายใน และออกมาเชื่อมโยงกับธรรมชาติภายนอก แล้วมันจะทำให้เรามีความสุขในทุกๆที่ที่เรายืนนะคะ